ตอนที่สอง เอออ้า ลิโป้รีบมาช่วยฉันสิ นี่มันอันตราย อันตราย อันตราย ความรู้สึกอันตรายแบบนี้ น่าตื่นเต้นชะมัด ฮ่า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 โลกนี้น่าตื่นเต้นขึ้นมาสักที ฮะ อะไรเนี่ย เออเกิดอะไรขึ้น ระบบขอแสดงความยินดีกับ host ผูกพันธะเสร็จสมบูรณ์ ระบบท่านแม่ทัพเหินเวหาอเวก ผูกพันธะเสร็จสมบูรณ์เหรอระบบท่านแม่ทัพเหินเวหาเหรอมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยระบบท่านแม่ทัพเหินเวหาได้ตื่นขึ้นหลังจากโลกฟื้นฟูพลังงานด้านจิตวิญญาณ นี่เป็นความสามารถในการปลุกแบบพิเศษเพื่อ host ลิโป้ระบบจะบอกระดับค่าสถานะทักษะและอุปกรณ์สุดท้ายมันจะทำให้ host ได้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่ได้รับเกียรติท่านแม่ทัพเหินเวหาเป็นเทพสงครามอีกแล้วกำลังอยากได้อยู่พอดี เฮ้ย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 อย่าบอกนะว่า ฉันเพิ่งปลุกความสามารถขึ้นมาเองนะทำไมถึงมีสัตว์ประหลาดให้มาฝึกเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย หืมนี่เหรอค่าประสบการณ์ก็คือถ้าฉันฆ่าสัตว์ประหลาดฉันก็จะได้ up level สินะได้เข้าใกล้การเป็นผู้ที่แข็งแกร่งไปอีกก้าวแล้วถูกต้องแล้วครับ host บ้าเอ้ย ถ้ายังมีง่าวสวรรค์อยู่แล้วก็ฉันไม่แพ้สัตว์ประหลาดพวกนี้หรอกระบบต้องการฟิวชั่นหรือไม่เอาเลยสิเริ่มการหลอมรวมล่มเก่าฟิวชั่นแขนสั้นของสัตว์ประหลาด การหลอมรวมเสร็จสมบูรณ์ แกเหมาะกับฉันมากที่สุดอย่างที่คิดไว้เลย มีสัตว์ประหลาดจากนรกจริงๆเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้เนี่ย เวละยังมีอีกเหรอ อ่ะฮะ
เจ้าพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ชนิดพิเศษที่มีคริสตัลเป็นพลังงานขับเคลื่อน จะฆ่าพวกมันได้ก็ต้องทำลายคริสตัลเท่านั้น
คุณเป็นใคร
แทนที่จะมากังวลว่าฉันเป็นใคร มองสถานการณ์ของตัวเองตอนนี้ก่อนดีไหม
โอ้ ชิโดนฆ่าแล้วก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้อีกนะยังกับเวทมนต์ของพวกโจรโพกผ้าเหลืองเลยแต่ในเมื่อฉันรู้จุดอ่อนของพวกมันแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัว
งั้นฉันขอชมหน่อยละกัน ว่านายน่ะมีดีแค่ไหน
ย่าเอานี่ไปกินซะเอออุ้งตีนหมาตัวนี้เยอะชะมัดหลบไม่ทันเลย ระบบ ขอถามว่าต้องการใช้ทักษะวิญญาณโหดที่มากับง่าวสวรรค์หรือไม่ มันแน่อยู่แล้วใช้ร่างวิญญาณโหด Game over ย่า ระบบค่าประสบการณ์บวก หนึ่งหมื่น point เลื่อนระดับเป็นระดับสองจบสิ้นสักทีนะ
ทักษะดีใช้ได้เลยนี่ สวัสดีผู้อเวก ฉันชื่อเฉินกง มาจากกระทรวงสำนักงานผู้ใช้พลังจิตแห่งชาติรายงานครับ เราผนึกนรกหมายเลขที่สิบเก้าได้แล้วครับ ดีมาก แต่จากที่เฝ้าสังเกต เรายังไม่พบร่องรอยของสัตว์ประหลาดตัวหัวหน้าเลยครับ ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนั้นน่ะ สัตว์ประหลาดตัวนั้นโดนเจ้าหมอนี่จัดการไปแล้วล่ะ
เฮ้หยุดก่อนกระทรวงสำนักงานผู้ใช้พลังจิตแห่งชาติเหรอแล้วก็เรื่องสัตว์ประหลาดจากนรกอีกผู้อเวกนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฉันยังไม่เคยได้ยินชื่อองค์กรนั้นในจีนเลยนะ
ดูอยากจะรู้เรื่องพวกนี้จังนะสำนักงานผู้ใช้พลังจิตแห่งชาติก็คือองค์กรลับที่ก่อตั้งมาเพื่อจัดการเรื่องพิเศษพิเศษอยากจะเข้าร่วมด้วยไหมล่ะ เอ๊ะกัปตันครับชวนคนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้านี่มัน
นั่นสิครับกัปตันและเราก็ไม่รู้เรื่องพลังที่แท้จริงของเขาด้วย นี่เขาล้มสัตว์ประหลาดตัดคอหัวหน้าก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับชิน่ารำคาญชะมัด
เมื่อกี้เขาล้มสัตว์ประหลาดจากนรกระดับหัวกะทิในสภาพที่พลังยังไม่ตื่นน่ะรู้ไหม ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ไม่ได้พึ่งแรงจากภายนอกแถมช่วงหลังๆเขาก็ปลุกความสามารถได้ด้วยตัวเอง เอ๊ะ
เอ๊ะ
ปลุกความสามารถได้ด้วยตัวเองเหรอครับ
ระบบท่านแม่ทัพเหินเวหาคือสิ่งที่เรียกว่าความสามารถที่พวกนั้นพูดถึงอย่างนั้นเหรอ
นายโชคดีนะที่ความสามารถนั้นถูกปลุกขึ้นมาแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่รู้ระดับหรือความสามารถของนายอยู่ดีถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ ฉันขอทดสอบมันได้ไหม
ฮะเออ
ขอบใจนะที่ไว้ใจ เริ่มการทดสอบ นั่นนี่มันฟิวชั่น นี่มันความสามารถฟิวชั่น
ฟิวชั่นเหรอความสามารถนี้แข็งแกร่งหรือไง
เออมันก็
แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ มันกระจอกสุดๆไปเลยต่างหาก
ฮ่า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 ที่แท้ก็แค่ความสามารถระดับฟิวชั่นพื้นฐานที่ไม่มีพลังต่อสู้อะไรเลยเทียบกับของพวกฉันก็ยังไม่ได้
ไม่เอาสิอย่าพูดอย่างนั้นเราอาจจะต้องให้เขาช่วยหลอมอุปกรณ์ในอนาคตก็ได้นะ หุบปากไปซะ
หัวหน้าโกรธแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ความสามารถของฉันคือระบบท่านแม่ทัพเหินเวหาไม่ใช่เหรอ ระบบมอบทักษะเฉพาะตัวให้ host คนนอกจะไม่สามารถตรวจจับความสามารถที่แท้จริงของ host ได้ อย่างนี้นี่เอง สิ่งที่พวกเขาตรวจจับได้ก็อาจจะเป็นความสามารถในการหลอมอุปกรณ์ของระบบสินะ
นี่หนุ่มน้อย อืม ถึงความสามารถของนายจะเป็นแค่ฟิวชั่นระดับฉี แต่ฉันก็ยังเห็นศักยภาพในตัวนายแล้วนี่ ได้คิดหรือยังว่าจะมาอยู่ทีมฉันที่สำนักงานผู้ใช้พลังจิตแห่งชาติไหม
นี่เธอตั้งใจจะเยาะเย้ยกันเหรอฮะ แต่ก็ไม่สำคัญหรอก ผมไม่ได้สนใจเรื่องเข้าทีมของคุณขนาดนั้น
ไอเด็กเวรนี่ ฉันทนแกมานานแล้วนะเฟ้ย แกมีดีอะไรกับเขาด้วยหรือไง กัปตันเฉินนำทีมเจ็ดที่เป็นระดับหัวกะทิ ขนาดพวกอเวกระดับ เอ ก็ยังแทบจะร้องไห้เพื่อขอโอกาสนี้นะเว้ย แล้วแกก็ยังไม่สำนึกบุญคุณอีกเหรอ
หลบไปซะเกะกะ
เดี๋ยวก่อน ไม่อยากได้รับการปกป้องจากองค์กรภายในโลกที่วุ่นวายแบบนี้เหรอ ทำไมถึงปฏิเสธข้อเสนอของฉันล่ะ
อยากรู้เหตุผลจริงๆเหรอ เกิดมาเป็นชายอกสามศอก จะไปหวังพึ่งใบบุญคนอื่นได้ยังไงเล่า